สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อยู่หรือไป ลุ้นศาลรัฐธรรมนูญนัดชี้ชะตาประยุทธ์พ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญนัดชี้ชะตาบิ๊กตู่พ้นนายกหรือไม่ ปมเกษียณแล้วยังอยู่บ้านพักทหาร เข้าข่ายรับประโยชน์ ผิดจริยธรรม ทำสิ้นสภาพรัฐมนตรีหรือไม่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าศาลรัฐธรรมนูญมีการอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยในคดีที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคสามประกอบมาตรา แปดสิบสอง ว่าความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคหนึ่ง วงเล็บสี่ ประกอบมาตรา หนึ่งหกศูนย์ วงเล็บห้า และมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคหนึ่ง วงเล็บห้า ประกอบมาตรา หนึ่งแปดหก วรรคหนึ่ง และมาตรา หนึ่งแปดสี่ วรรคหนึ่ง วงเล็บสาม หรือไม่โดยศาลเห็นว่าคดีมีข้อเท็จจริงเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้ จึงยุติการไต่สวนและกำหนดนัดแถลงด้วยวาจา ปรึกษาหารือและลงมติและอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังในวันพุธที่สองธันวาคมเวลา สิบห้านาฬิกาคดีนี้นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้านยื่นร้องประธานสภาผู้แทนราษฎรขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยโดยอ้างว่าพลเอกประยุทธ์ใช้บ้านพักในกรมทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์ถนนวิภาวดีรังสิตซึ่งเป็นบ้านพักของทางราชการทหารเป็นที่พักอาศัยของตนเองและครอบครัวตั้งแต่เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม ห้าสาม จนถึงปัจจุบันโดยไม่เสียค่าเช่าให้กับทางราชการทหารทั้งที่เกษียณอายุราชการมาตั้งแต่ สามสิบ กันยายน ห้าเจ็ด ซึ่งอาจเข้าข่ายเป็นการรับประโยชน์ใดๆจากหน่วยราชการหน่วยงานของรัฐอันเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งแปดหก วรรคหนึ่ง ประกอบมาตรา หนึ่งแปดสี่ วงเล็บสาม และเป็นการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระและหัวหน้าหน่วยงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้นำมาใช้กับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วงเล็บสี่ ประกอบมาตรา หนึ่งหกศูนย์ วงเล็บห้า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ